สวัสดีค่ะทุกคนก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องพี่แป้งชมพร้อมกับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเวลาพี่แป้งชมลงคลิปเยอะๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนให้กับน้องๆนั่นเองค่ะ และคลิปนี้นะคะจะพาน้องๆนะคะไปรับ สอง เหรียญตา สอง map นะคะจากอีเวนต์ The Hunt นั่นเองค่ะ ไปดูกันว่ามี map อะไรบ้าง
และ map แรกที่พี่แป้งชมจะพาน้องๆไปเล่นนั่นก็คือ map นี้นะคะ เข้าตามพี่มาได้เลยค่ะ กด play จากนั้นเมื่อน้องๆเข้า map มาแล้วให้วิ่งตรงมาตรงที่มีคำว่า The Hunt นะคะ จากนั้นเข้าตรงช่องตรงนี้มาได้เลยนะคะให้น้องทำการกด
จากนั้น
Q นะคะ ซึ่งในมือถือพี่แป้งชมไม่รู้ว่ากดอะไรก็กดไปเลยได้เลย เขาจะให้เรานะคะใส่รหัสผ่านน้องไม่ต้องใส่นะคะ มันจะขึ้น error แล้วมีไอไก่ออกมานั่นเอง แล้วเมื่อไก่ออกมาปั๊บนะคะ ให้น้องกดคุยกับเขานะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วกดปุ่มสีเขียวๆนะคะเล็กๆที่เป็นจุดสามจุดแบบนี้นะคะ จากนั้น quest มันจะขึ้นมานะคะ quest แรกเนี่ยเราจะต้องเล่น หนึ่ง วี หนึ่ง นะคะ quest ที่สองน้องๆจะต้องชนะในด่าน สอง วี สอง ให้ได้นั่นเองค่ะ แค่นี้เอง จากนั้นพอน้องๆกด หนึ่ง วี หนึ่ง ปั๊บนะคะเขาจะ warp เรามานะคะ ให้น้องไปสุ่มเจอกับคนอื่นนะคะ ซึ่งน้องๆไม่จำเป็นต้องชนะก็ได้นะคะ เพียงแค่น้องๆต้องเล่นให้จบค่ะ ซึ่งเราจะต้องเอาชนะนะคะ ใครได้ ห้า แต้มก่อนแปลว่าชนะนั่นเองค่ะ ซึ่งน้องๆจะชนะก็ได้หรือแพ้ก็ได้ไม่ต้องซีเรียสนะคะใน หนึ่ง วี หนึ่ง นะคะ บอกเลยว่าง่ายมากๆ น้องๆก็เลือกด่านที่น้องๆเนี่ยถนัดแล้วก็ทำการ kill คนอื่นนั่นเอง ซึ่งตัวพี่นะคะ ตัวพี่ชนะมันก็ไม่ได้ส่งผลกับ quest นะคะน้องๆแค่เราเล่นให้จบก็พอผ่าน
เราจะ
mission แล้วเรียบร้อยจากนั้นให้น้องกดปุ่มขวามาได้เลยค่ะ คือขวาล่างแล้วจะกลับมาที่เดิมแล้วให้น้องคุยกับไก่เหมือนเดิมแล้วกด สอง วี สอง นั่นเองนะคะกด
พอเรา
สอง วี สอง ปั๊บนะคะเขาก็จะ warp เรานะคะ ไปเจอกับคนอื่นนะคะ ที่จะต้องเล่น สอง วี สอง กับเรา ซึ่งพอเป็นฝั่งเราน้องๆก็ลุ้นว่าให้เขาเล่นในคอมแล้วมีเวลเยอะกว่าเรานะคะ เพราะเขาจะได้แบกเราได้นั่นเองนะคะ เพราะว่า สอง วี สอง เนี่ยเราจะต้องชนะด้วยนั่นเองนะคะสำคัญมากๆ ซึ่งการเล่นก็เหมือนเดิมเลยค่ะยิงคนอื่นเขานะคะในฝั่งตรงข้ามนะให้ตุยนั่นเองนะคะน้องๆจากนั้นใครถึง ห้า แต้มก่อนเป็นผู้ชนะนั่นเองพอน้องๆชนะปั๊บนะคะ กดนะคะ กลับมาเหมือนเดิมนะคะน้องๆแล้วมาคุยกับไอ้ไก่เหมือนเดิมจากนั้นให้น้องๆนะคะ
จัด
กดปุ่มสีเขียวเพื่อรับเหรียญตานะคะ มันจะขึ้นด้านขวามือแบบนี้ด้วยแปลว่าน้องๆได้โทเค็นแบบนี้แล้วนั่นเองต่อไปนะจะเป็นแบบที่สองที่แป้งชมจะพาน้องๆไปรับเหรียญโทเค็นนั่นเองบอกเลยว่ามันจะคล้ายๆเบสบอลนะคะวิธีการตีหรือวิธีการเล่นคล้ายๆกันค่ะให้น้องๆทำการกด
และตุ่ม
play แล้วเข้าไปใน map ได้เลย และเมื่อน้องเข้ามานะคะ ให้วิ่งตรงเข้ามาในนี้เลยค่ะ quest ของเขาก็คือน้องๆจะต้องเล่น สอง วี สอง นะคะหนึ่งครั้งนะคะ จากนั้นน้องๆจะต้องทำลูกเข้าประตูให้ได้นะคะ ทั้งหมด ห้า ลูกหากเกมแรกน้องๆไม่สามารถทำเข้าประตูได้ทั้งหมด ห้า ลูกไม่เป็นไรค่ะน้องๆสามารถเล่นกี่รอบก็ได้เพื่อทำการสะสมนะคะ ให้ตัวเองเนี่ยตีนะคะ ลูกเข้าโกลให้ได้ทั้งหมด ห้า ลูกนั่นเองค่ะ ชวนเพื่อนมาเล่นก็ได้นะคะ เล่น สอง วี สอง ตีลูกให้เข้า ห้า ลูกค่ะ จะเล่นกี่รอบก็ได้ และนี่คือ quest ของ map map นี้นั่นเองค่ะ และเมื่อน้องตีลูกครบ ห้า ลูกปั๊บเหรียญตาจะขึ้นด้านขวามือแบบนี้แปลว่าน้องได้โทเค็นแล้วเรียบร้อย และวันนี้นะคะพี่แป้งชมนะคะ สอนน้องๆรับโทเค็นนะคะ หรือเหรียญตาจาก map ต่างๆนะคะ ทั้งหมด หก map แล้วในวันนี้นะคะ ซึ่งวันนี้พี่แป้งชมจะลงอีกทีตอนสามทุ่มนะคะน้องๆเว้นหน่อยนะคะ เดี๋ยวมันจะไม่ feed นั่นเอง ซึ่งหากใครที่ยังไม่ได้ดู map ไหนก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะพี่แป้งชมทำเป็น playlist ให้แล้ว